เออน้ำมันออกแล้วนะมันเลย
เคยเห็นบ่อึ่งเผือกอึ่งเผือก
เผือก
ซีดนะ
แต่ว่าเขาอยู่น้ำมัน
ตาแดงเว้ย
เบิ่งเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อตัวดี
นั่นหลาย
รอบนี้แหละ
โฆษณาลงขายเลย
อึ่งเผือก
พญาอันนี้
ขยายออกเบิ่งตัวเลขเนาะบัดนี้
ใครสนใจ
เขาเอิ้นพญาอึ่งทอง
เนาะมันออกเป็นสีทอง
พญาอึ่งทองว่าเด้อตัวเป็นๆเนาะเด้อ
เขาต้องเรียกให้เป็นนะ
พญาอึ่งทอง
ตัวเป็นๆ
พญาอึ่งทอง เขาเรียกพญาคางคกหรือคนเขาได้เรียกคางคกทั้งหลาย
อึ่งเผือก ให้มัน
เออสีทอง
เต้น
วางกับดิน
วางกับดินมึงด้วยนะ
ซื้อ93ออก83
บ่
โอ้
ซื้อ 82 เลขอัน
โอ้อึ่งเผือกก็ได้นะ
นำหาลอตเตอรี่จนได้ 982
ใส่ตัวใดตัวใดลองเบิ่งดูเดี๋ยว
โอ้ยออก83วันนี้มันเนี่ย
บ้า ง่อยมัน25ตัวเบิ่งทั้งนี้
เออ
อันนี้นี่นะ
มันเห็นได้เบิดละ
อันนี้เห็นนี่นะ
จับขึ้นมาดูที่ตัวขอค่ะ
นี่นะ ไม่ได้เห็นนะ
มองเขาจูจูจูขอ
นี่นะ
ทำพิธีบุญ
นี่เรื่องจุดนี้
เหนียวตาลายดีตาดีไล่ตาไล่เสีย
<laughs> อันนี้เห็นแล้วตัวนึงแล้วนี่ นี่มาแล้วตัวนึงแล้ว <laughs> โอ้
หลายโพด
มาเบิ่งตัวนี้มัน
เขาก็จับเอาหัวจะเลย
หม่องคอนี่แม่นหมดเลยเป็นตัวเลขหมดเลย
มองคอนี่เห็นสิ ที่ มองคอ
พูด มันก็เก้าหาซะเลยแบบนี้
มีศูนย์อยู่นี่
มี 0มี 4มี2มี8
สุดอีกเหรอ
2มี5
มีหาอีหลีหาเด่นคักว่าหา
โอ้มันมี 905บ่
แต่เก่าขาขาวพ้นเลยเด้บัดนี้มันมาลายบัดนี้
หืม ห่วย
ลายมันจะออกสีทองเลยเนาะ
เขาเปลี่ยนสีอยู่ไหม
เออ
ห่วยคัน
เป็น
เนาะ
ว่าเบิ่งทั้ง
สี
เขาเปลี่ยน
มัน
ขานี่มัน
สีนะ
เปลี่ยนสีที่แรก
ตัวให้
ตอนแรกขาวหมดเลยขาวจนเป็นนิ่มไปหมด
ขาวจนพรพวกนี้ ขาวแล้วก็สีทองบัดนี้มาเป็นลายบัดนี้
ห่วย
แก้ตัวขึ้นมาเลยนะ
เขาเปลี่ยนสีอยู่
เบิ่ง
07บ่ได้02บ่ได้เด้อ
อันนี้มัน509
เด้อ
ฮะ
ฝากเป็นหลายอย่างย้ำผมอยู่บ้านยันเขามาลักโจกเข้าไป
อันนี้มัน
นั่นว่าดังอะ
ห้อยเบิ่งเนื้อวัดน่ะนั่น
สี่เต็มเต็มเลยแต่คือศูนย์
เบิ่งเอาตัวใดก็ได้เบิ่งเอาผู้ใด
05
อึ่งเผือก
จับเอาหัวตัวไหนมันหลาย
อึ่งเผือกนำโชค
เบิ่งเอาเด้ออยากได้ตัวใดงวดเนี่ยนี่เบิ่งเอานะขาเด้นะขา
พญาอึ่ง
พญาอึ่งเนี่ยเด้อ
ทอง
พญาอึ่งทอง
พญาอึ่งทอง
มูละหินหล่องนอนสวรรค์พุ่นเด้อเด้อ
ลงเลยลงเลย
บ้านใหญ่ตีเด้อเด้อ บ้านใหญ่มันตีเด้อเด้อ
พญาอึ่งทอง
งวดนี้ล่ะ550
พญาอึ่งทอง
045 กันเลยขึ้นนี่
โอ้มันเบิ่งได้หลายอย่าง
952
แต่ว่ามันก็แล้วแต่ผู้มองคือว่าน่ะ
แล้วแต่ตาคน
แล้วแต่ตาคนที่มองเห็นเด้อ คันน้องนี่
แต่
ทั้งนี้ก็เป็น1เป็น7
บอกให้ย้ายเรามาเบิ่งเราก็ว่าโอ๊ยยังมาขวัก
มันเบิ่งได้เบิด
เบิ่งได้เบิดแล้วแต่เราสิมอง
แล้วแต่มุมมอง
เบิ่งเอาห่วยตัวนี้คือเด่นแต่นี่ โอ้พญาอึ่งทองเบิ่งเอาเบิ่งเอา เบิ่งเอาตัวใด
แล้วนี่ก็สามเต็มเต็มเลยนะ
นี่หัวหัวหัว
ตาเป้านะ
โอ้ยคักคัก หัวนี่
เพิ่งขาดีด้วยดิ